การประชุมกกทที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเป็นประธานท่านรองนายกยืนยันนะครับว่าปีนี้คนไทยได้ชมฟุตบอลโลกฟรีแน่นอนทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากการเป็นประธานการประชุมกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทครับยืนยันนะครับว่าคนไทยจะได้ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด อย่างแน่นอน ทางด้านคุณสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการกกทบอกนะครับว่าพลเอกประวิตรต้องการให้ประชาชนชาวไทยได้ชมฟุตบอลโลกแล้วก็ให้กกทหาแนวทางที่ไม่ใช้เงินภาษีจากประชาชนไปซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกโดยเร็วๆนี้จะมีการเชิญภาคเอกชนรวมไปถึงกสทช.เข้ามาหารือครับเพื่อที่จะหาเงินสำหรับค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกซึ่งคาดว่าจะใช้เงินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทด้วยกันก่อนที่จะติดต่อกับผู้ถือลิขสิทธิ์ซึ่งจะต้องหารือให้เสร็จภายในเดือนมกราคมนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดจะต้องได้ลิขสิทธิ์มาครบทุกคู่ หกสิบสี่ นัดครับ ขณะที่ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาบอกว่ากรณีที่จะต้องพิจารณาว่ารัฐบาลหรือว่าเอกชนจะเป็นผู้ซื้อลิขสิทธิ์ประเด็นนี้จะต้องได้ข้อยุติแล้วก็มั่นใจนะครับว่าจะได้ลิขสิทธิ์อย่างแน่นอนส่วนวิธีในการจัดซื้อและส่วนแบ่งค่าโฆษณาเรื่องนี้ขอปิดเป็นความลับไว้ก่อนเพราะเมื่อมีการถ่ายทอดสดก็จะรู้เองครับ